สวัสดีค่ะ พบกับรีวิวของเล่นมาใหม่นะคะ เป็นคิงคองสีน้ำตาลนั่นเอง นี่ คิงคองตัวสีดำมีเพื่อนมาเพิ่มแล้วนะคะ เป็นใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะนี่ เหมือนไอ้ตัวดำที่ยืนอยู่นั่นเลยค่ะนี่ เดี๋ยวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใส่ถ่านเหมือนเดิม เอ เอ สามก้อน นี่ โอ้ พี่หมา พี่ม้าลาย พี่วัว พี่ช้างนะคะ ได้เพื่อนเล่นอีกแล้ว เป็นคิงคองยักษ์สีน้ำตาลนั่นเอง นี่ค่ะ ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ ข้างล่าง เปิดปิดตรงนี้เลย เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเปิดดูกันดีกว่า นี่ คิงคองยักษ์คงจะดีใจนะคะ มีสมาชิกใหม่ มีเพื่อนเล่นแล้ว เรามาดูนะคะว่าคิงคองยักษ์ดีใจขนาดไหน โอ้โห มันร้องเสียงเหมือนกันไหมคะ เพื่อนๆ เหมือนสีน้ำตาลร้อง ร้องไม่ค่อยเสียงดังเนาะ โอ้ เฮ้ หากน้องๆชอบคลิปนี้ของเรานะคะ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ลงไปค่ะ เพื่อจะได้ทำคลิปนะคะ หรือว่ารีวิวสินค้า หรือว่าไม่ใช่ค่ะ รีวิว การ์ตูนน่ารักน่ารัก หรือว่า เอ่อ รีวิวละครตัวใหม่ๆขึ้นมานะคะ กด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ